คักแล้วแหล้ว
เว้ย
เห็นอะไร
อีหลีนี่
เมื่อคืนนี่
จั่งใด
คนก็ก็เห็นลิ้นก้นก็เห็นแต่ตุ้ย
เออ
ไอ้ตุ้ยดังปื้อปื้ออีหัวเห็นเต็มๆเลยล่ะ เห็นอยู่ต้นไม้เลยเลย
เห็นแล้วจังไปฝัน
เห็นเห็นแดงยืงครึ่ง
โอ้
อืม
ติ
คำเตือน ช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
ค่ะ
เขาถามหาแม่ริต้านี่ล่ะแม่ริต้าเนาะค่ะเนาะ
เออ
ค่ะ
ก็เพิ่นก็ไปทำงานลางมื้อเพิ่นต้องไปเฝ้าบ่อดินบ่
ค่ะแม่นค่ะ
ไปนอนเฝ้ารถเขาจ้างเออ
เออขอรถเพิ่นจ้างพอได้อยากได้กินค่ะ
ก็เลยได้มาฝากนำแม่เบิกทรัพย์ลางมื้อเพิ่นอยู่เพิ่นก็เอาไปเลี้ยงเอง
แม่น แม่เบิกทรัพย์แล้วเลี้ยงเอาค่ะ
ครับ
ค่ะก็ขอบ
ฝากเพิ่นไว้
อันเห็นบ่ล่ะซื้อกับข้าวซื้ออาหารแห้งมาให้
เห็นอยู่ค่ะ เห็นอยู่
ค่ะเมื่อวานนี้ก็เขาถือตำลาวนำ
ค่ะนี่ก็สิห่อไปพุ่นละ
ครับ
เขาถือลาวอันนี้เด้อนี่ ของอีหลานะแม่ให้ไปแล้วเมื่อวานนี้ แต่ว่ามื้อนี้จะให้แม่ถือไว้เด้ออีหลาเด้อ
ค่ะ
อ่าให้แม่ตุ้มถือไว้เด้อขอบคุณ FC หลายๆเออเดี๋ยวมื้อลำนี่ก็สิมีให้อีกมื้อลำน่ะเข้าใจบ่
อ๋อ ขอบคุณค่ะสวัสดีเจริญเจริญเด้อน้อง สาธุ
ครับ
อ่า นี่คือแม่เพิ่นนี่ก็เฮ็ดหยังยกห่อเขาแหน่
เออ ไหนยกยกให้ดูนะกำลังจะไปบอ
ฉันสิไปบ่ค่ะ
สิไป
ใช่ไหม เอายกยกให้ดู
ยกให้ FC เพิ่นแหน่
เอาเอาเอานั่งนั่งนั่ง
เอ้ย
นั่งนี่ละ
ก่อน โอ
อันนี้อุปก้รณ์ อุปกรณ์สิไปไสนี่
ว่า
กับข้าว มีฮอดผักพุ่นเด้อ
สิไปนอนเฝ้ารถแล้ว
โอ้ยจะไปนอนเฝ้ารถ
ถูกต้องมานอนเฝ้ารถเพิ่นรถแมคโครเพิ่น
โอ้ สิไปนอนเฝ้า
อืม
ของเถ้าแก่เพิ่น
รถเนาะค่ะ เอาทำไมค่ะ
เออ เตรียมยังแบบพร้อมตั่ว
เอาเหน็บหัวให้ไหมให้มันคือคือนั่นน่ะนะ
โอ้ยของแท้เด้นี่
สิเฮ็ดหยังนี่สิอันซ่องไปติ
เออ
แต่มันมีอันนี้ไปบ่ได้เดะ
บ่ สิซื้อต่อ
คะ
มันดอนหนึ่งอยู่หน้ารถพุ่นเด้อพุ่น
อื
ของแท้เด้นี่
ม
โอ
พุ่น้
อันเอาซังใส่หัวไป
พุ่นน่ะ โอ๊ย
ไปส่องไฟอัน
ไฟตาเขาซนหม้องหนึ่งเด้หม้องนี้หักหมดคนตายแล้วเด้
โอ
โอ้รถชนเหรอ
้อัน
จ้า
เป็นหยังก่อมื้อนั้นรถล้มบ่
บ่แล้วเขาซนคักๆแล้ว
ส่วนเจ๊ตุ้มน่ะ
แม่น
เป็นจั่งใดอาการ
อันรอยอันอันรถอันข้างหน้ารถแหมค่ะ
อืม เออเราก็ฟื้น
มันออกแหมบัดนี้สิคันสีดำจักแม่นรถหยังเออเบิ่งอยู่ค่ะ
โอ้ อันเจอันนี้เนาะค่ะเนาะ อันแม่เพิ่นเกิดอุบัติเหตุ
ค่ะ
ครับ
เออแขนเสียมื้อนี้ไปฉีดยาโรงบาลพร้อม
อุบัติเหตุห้อง ห้องกะไข้
อืม
อันเป็นหยังก่อหม้องนี้คือว่าเจ็บ
เขาบอกไปผ่าแม่นนี่มันหักนี่
เป็นหยังคือบ่ไปผ่าซี่โครงหัก
ผ่าหมู่แม่ อืมย้านหนูมีสองโครง
เขาเอิ้นอิหยังหัก
เจ็บ
ไหปลาร้า
ไหปลาไหปลาร้าไหปลาแดก
โอ้ไหปลาร้าหักเลย
โอ
นี่ๆๆๆข้าหมู่แม่
้
โอ
บ่เชื่อ
เอาเป็นหยังคือบ่ไปผ่า
้
อืมบ่ได้เอียนเฮ็ดตายหนีจากลูกเอื้อ้ย
โอ โอ๊ยมัน
โอ้ เอายานตายหนีจาก
มันบ่เป็น
ย้าน
ลูกโอ้
หยังดอก
ลูกเป็นเบี้ยอยู่
ย
แทนที่สิไปผ่า
เบี้ยมาซุมนี้เขาว่าสิพาแต่คอมาพี้ลงมาพี้ย้านแล้วเนาะ
โอ้
โอ
ลูกก็ยังน้อยๆอยู่มีแนวห่วง
้ โอ้โอ้โอ้
โอ้อันอันเขาเอิ้นไหปลาร้าหักเขาหมอให้ไปผ่าแต่ว่าแม่เพิ่นนี่บ่กล้าไป
ตายแล้วคนตายแล้ว เอา ไอ้ปุ๋ยลูกลูกตุ้ยยังเห็นน่ะไอ้ปุ๋ยว่าป้าเราบ่รอดดอก
เออ
เออ
เลือดเราอาบหมดโตเลย
รถล้มเนาะค่ะ
หู
เกิดอุบัติเหตุ
เลือดออกหูออกดังเดี๋ยวนี้ออกเลย
ตอนนี้ดีขึ้นหรือยัง
ก็ยังไข้อะค่ะ
อ๋
เพราะว่าน้อง
โอ
อ
ก็สั่งยามากินนำแหน่ค่ะ
้ เอา
ครับ
แต่หนูไปพาหนูบ่ไปหนูย้านหนูตาย
อืม บ่ได้แค่บ่คือบ่ค่อยแข็ง
โอ้
ตายก็ย้านลูก
แรง อันแม่ตุ้มคืออันตอนนี้เจ็บหม้องนี้
แม่นนี่มันข้างพี่ตัวนี้
ก็เลยบ่เอาน้องริต้าซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปนำเลยเอามาไว้นี่โอ้
อืมว่า ค่ะ ฝากน้องฝากอั่น
เพิ่นบ่อันนั้น
ซ้อเพิ่นนั่นล่ะ
โอ้
คือว่าฝันค่ะ ฝาก FC แหน่
ฝันอยู่
ฝันหรือเห็น
เห็นแล้วคักแล้วแหล้ว
เว้ย
เห็นอะไร
อีหลีนี่
เมื่อคืนนี่
ยังไง
คนก็ก็เห็นลิ้นก้นก็เห็นแต่ตุ้ยๆไอ้ตุ้ยดำปื้อๆอีหัวอีห่าต้นไม้ว่าซั่นปวกเนาะเว้ยเนาะมึงเบิ่งคักๆ
เออ อืม
เออ
ดำอีหลีบักใหญ่
อยู่บ่อดินใช่ไหมนี่
แม่นบ่
ผี
โอ๊ยลงไปนอนข้างล่างเด้อเดี๋ยวนี้
โอ้
เต็มๆที่เลย
โอ้
ไปพ้อผี
เห็นบ่
แม่น
ดำปื้อๆเลย
โอ๊ยข้อยลงมือแล้วข้อยเลยไปเก็บของวันศีลน่ะหอบไม้เข้าบ้านหอบถ่านไปขาย
เมื่อคืนวันศีลเนาะ
แม่นสิเนาะค่ะ
ผีดุบ่เจ๊ตุ้มแถวนั้น
โอ้บ่ต้องห่วงเด้อค่ะอย่าเว้าเด้อเพราะว่ามันเป็นตำนานต้องถามแม่รัฐเด้อ
โอ้ โอ
ถามซ้อใหญ่เพิ่นเด้อ
อืม
้
มันเป็นตำนาน คือจั่งหนองไฮคือจั่งอั่นดอนกะดีตอนนั้นเขาเอิ้นอิหยังน้อตู้สุดเลาก็รู้
อืมอืม
เออ
ของรู้เดะ
อืม
ของแท้ขนาดไปนั่งในน้ำเก็บผักบุ้งตอนหน้าฝนโอ๊ยเอิ้นตุ้ยๆไอ้ตุ้ยเขียวโยงๆขึ้นว้าย
บัดนี้เฮ็ดจั่งใดเจ๊ตุ้ม เออ เพิ่นมาบอกเลขบ่หั้นนี่
ไม้แห้ง บอกอยู่ค่ะ
เออเอ้าเธอนี่แหละสำคัญเลย
บอกเอ้าตัวใด
เห็นเลยแม่นเห็นอยู่
เออ บอกตัวใด
ต้นไม้สี่ต้นนั่นหม้องที่ขวาพ่อเอิ้นว่าเฮ็ดเสาฟันเสาไฟ
แม่บอกตัวใด อืม
สามหนึ่งแล้วก็ห้าสอง
อืม เขามาบอกเลขน่ะ
ค่ะสามสองซื้อไว้เด้อเดี๋ยว
สามหนึ่ง
ค่ะเดี๋ยวใกล้ๆสิมาบอกอีกงวดหนึ่งบัดนี้
ห้าสอง
ป๊าดของแท้เลยแต่ว่าเห็นอันอันนี้บ่รู้เด้อว่าสิตีจั่งใด
ผีน่ะบอกนั่น
อันนี้ฝันเห็นเต็มๆเลยล่ะเห็นอยู่ต้นไม้เลยเนี่ย
เห็นแล้วจังไปฝัน
เห็นเห็นแดงจึ่งครึ่ง
โอ้
อืม
เลขนั่นน่ะ
ค่ะ
โอ
อยู่ต้นไม้ที่ขวาต้นไม้อั่นเพิ่นเอิ้นเพิ่นมาเฮ็ดหลักไฟ
้ อืม
เออ
เพิ่นว่ามึงก็เอาไว้ขึ้นรถกูสิว่าซั้นพ่อว่า
อืมอืม
อืม
อือว่าอั่นทักว่าข้อยบ่ได้ยกขึ้นจักเที่ยเดะตัดแล้ว
แดงจึ่งครึ่งเลยบ่
ป๊าดเมื่อคืนตุ้ยๆว่าโอ๊ยตุ้มเอ้ย
อืม
มันหอนอิหยังกะด้อกะเดี้ยผี เออหมาอีดำๆหั้นน่ะลูกอีลักกินข้าวดีดี
หมาหอน อืม
อืมหมา
เออ
โอ๊ยกลางวันกลางวันก็คักบัดนี้
หอนไม่ใช่ผีหอนใช่ไหม โอ้
บ่วันนี่แฮ่งคักเลยโอ้
หอนหมาหอน เพิ่นไปนอนบ่อดิน
โอ๊ยหาแดกสิบ่ได้ตัว
เออ
โอ
ลงมาจากจากรถมึงเด้อไปนอนนำกูเด้
้
เจ้านอนอยู่ไสบัดนี้นอนอยู่
ก็รถอั่นรถอั่นพ่วงเฒ่าพ่อนั่นวะ
เออ
เออ
อั่นรถอั่นมีเรือนแหมอ้าย
อ๋อ
อา ๆ ๆ
ตุ้ยก็รถหกล้อเนาะแม่ย่านางเนาะ
เออ ของเราไม่มี
อืม
ข้อยนี่ได้ซวยเด้
เห็นเต็ม ๆ เลย
นอนอยู่เถียงนาน้อย
โอ๊ย เออไอ้นั่นน่ะผู้เดียวเนาะเทิงผ้าห่มโตโต้เทิงปูเทิงห่มเจ้าของเนาะ
เออ
อืม
เทิงไอบัดนี้โอ๊
โอ
ยเทิง
๊ย นั่นล่ะผู้ได้เลข
เทิงเจ็บอันนี้
ได้เลขมันแม่ตุ้มบาดนี้เอาโชว์เลขให้ FC เบิ่ง
ค่ะ
ผีมาบอก
แหน่
โอ
ผีมาบอกเรา
้
ค่ะอันนี้ตัวใหญ่ๆเด้อ
อืม คือว่าอั่น
ตัวแดงเลย
แดงจึ่งครึ่ง
โอ้ยแดงครึ่งโอ้
ป๊าด
ป๊าด
คือที่ข้อยบอกไอ้ตาไอ้ตามันบอกเลขถูกดีนะข้อยหนูนอนอยู่นี่น่ะ
อือ เลยเลยบ่เอาอีหลาไปนอน
เออ
อยู่ข้างรถไอ้ตุ้ยจังซี้นี่รถอีปัวข้อยนี่
มีเบิกทรัพย์มันสิบ่แม่นยมทูต
อือ
จึ่งครึ่งเลย
ก่อนบ่
ฮะ
แดงจึ่งครึ่งเลย
โอ้ยอันนี้ที่มันบอกเลขถูกว่าหนึ่งหั่นน่ะ
อือ
โอ
หนูบอกน่ะ
อืมแดง้จึ่งครึ่งเลย
โอ้ยเห็นคัก
หรือแม่บ่ได้บอก
รถพ่อเด้อ
อืม
บอกมึงเด้อ
โอ
อ๋
เท่าใด
้
นี่ล่ะก็บอกถือคือกันล่ะ
อ มาบัดนี้
อีแม่คือเห็นคือน้องตาแท้ว่าซั่นนะ
เออ อืม
เอ้า อะไรวะเนาะ
เออ เออ ก็คือว่าเห็นเหมือนกับลูกเลย
ค่ะ
อ
อืม
เห็นืค่ะ
ม แดงจึ่งครึ่งเลย
โอ๊ยเห็นอีหลีแหล้วหนูเห็นอีหลี
อ
บอกเลย
ย้ำ
ืม
ย้ำ ย้ำตัวเลขให้อีกสักรอบนะ
ตัวใดก็
เจ๊ตุ้ม
ห้าสอง
ฮะ
ห้าสอง
อันย้ำเลขให้เบิ่งแหน่
นี่เด้
หนึ่ง
สามหนึ่งห้าสองนี่เด้
โอ
แล้วก็สามเก้าไว้
โอ้
้
นำอีกตัวหนึ่งนี่ค่ะ
สามเก้า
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 อ่า ขาด
โอ
ยังบอกว่าเสียสามเก้าซ้อนี่อาศัยแม่
ไม่ได้
ค่ะสามเก้า
เพิ่นแม่บอกซะเพิ่นเลี้ยงลูกให้
งามอยู่เดะล่ะเนาะสามเก้า
ผู้ขาหารับจ้างกินเพิ่นเลี้ยงให้
เอาเห็นริต้าวันนั้นไปบ้าน ริต้าบอกว่าเห็นผียืนอยู่ต้นไม้จริงไหม
แม่น
แบบไหน
ในห้อง
ตัวขาวขาวน่ะ
แม่น เออแม่น
เป็นตัวขาวๆเลยเหรอ
แม่น
เจ้าก็เห็นติ
ตุ้ยๆก็เห็นนะ
โอ้ยเห็นกันทั้งบ้านเลยปะนี่
ก็นั่งกินเหล้าผู้เดียวนอนอยู่เปลโอโตนโอนโตนผู้เดียวผู้ขาล่ะ
เออ
มื้อนั้นเนาะกินเหล้า
เออ
หือแม่นดอกซากินเหล้ากากกันนะพี่
เออ
เจ็บท้องเม่นบัดนี้หือตุ้ยๆว่าแล้ว
อืม
เต็มเต็มเลย
บ่บ่เวิร์กเลยนี่ต้นบกหั่นน้องตุกกูหั่นนี่
กกบกใหญ่ๆนั่น
ป๊าด
โอ้ของแท้เลยแต่
ต้นๆเลยติ
ผู้หญิงผู้หญิงป่ะ
ประจำ จักแล้วโอกโลกบักใหญ่เลย
สีขาว ใส่เสื้อสีขาว
ขาวตุ้ยๆว่ากูย่างไปเมื่อบ่เห็นมีไผมันกลับขึ้นมาเอ้าป๊าดของแท้ละตุ่มว่า
โอ
เข้าเรือนเข้าเรือนตุ้ยเนาะ
้ เออ
อีหลี เข้าเรือนเข้าเรือนตุ้ย
ไปนอนใน
โอ๊ยกูบ่อยู่แม่แล้ว
นอนในเรือนแหล้วเนาะ
กูย้านเลยเอ้าตุ้ยๆบ่กล้าอยู่เดะล่ะแต่พวกหนูมาอ้ยู่นำบ่กล้าอยู่เดะน่ะอีหลี
โอ โอ้ ที่บ้านหลอนเนาะ อยู่ใกล้เมนเนาะ
โอ๊ ยมันก็มีเนาะนอนก็ดีเด้อนี่ค่ะ
อืม เออ
ของแท้ค่ะ
ของแท้
เอ
เออของ
ได้
เอา
ป้าอาดอยู่พุ่น
อันนี้ปราสาทเก่าเนาะ
แม่นของป้าอาดเอ่อหัวลงให้เด้
เออ
บองหัน
อค่ะ
บองบองทางบองที่
แต่ว่าหม้องของข้อยอยู่รถเขาเอิ้นว่าอิหยังน้อหนองโนหนองโนอิหยังน่ะต้องถามอั่นซ้อรัดเพิ่นรู้ตั่ว
เอาโชว์ตัวเลขให้ดูหน่อยครับผม
อืมผีดุผีดุ
เออ ของแท้เด้อนี่
แม่น้องลิต้ามาแบ่งปันนะครับ
อยู่หลังเมมหลังวัดเนาะเฮียนเจ้าเนาะ
ค่ะ
โอ
เตรียมไว้แล้วเด้อ
้
เออ
ค่ะบ่เป็นหย
อ่ะ ยกขึ้น
อ๋อเป็นั
ง
ยกขึ้นจักหน่อย
แนวทางนะครับ เป็นแนวทาง
ค่ะ
เออ
ของแม่น้องลิต้านะครับ
อ๋อ
ผมวันนี้มาแบ่งปันแนวทางไม่ใช่ของน้องลิต้านะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
FC นะ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
อย่าเพิ่งสับสนนะ
อ่าของแม่เพิ่น
อ่า
อ่าของแม่เด้อค่ะเด้อ
เพิ่นกำลังสิไปนอน
ครับ
ค่ะเสี่ยงไว้แหน่ค่ะลางเที่ยมันเข้าค่ะ
เฝ้ารถ
เคยถูกสามตัวมาแล้วเนาะ
อืม
ค่ะถูกต้องค่ะ
เออ คงจะจำกันได้นะครับผม
บอกไผก็บ่เชื่อเนาะซุนั้นเนาะ
บอกไปบ่เชื่อแล้วโดดน้ำอย่างคักพู้นแหล้วกับน้องสาวกับซ้อเลา
เออ
ผู้ข้าปางตาย
อ่า
โอ้ เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทาง
โชคดีว่าพ่อมื้อนี้กำลังสิแต่งของไปนอนเฝ้ารถเนาะ
ไป ค่ะ
ครับ
ค่ะก็เลยเอาน้องมาไว้ไปอยู่กลางทุ่งพู้นเนาะ
ค่ะ มันมีกับข้าวพอดี FC เพิ่นส่งมาให้บัดนี้แม่เบิกทรัพย์เลาก็มอบให้ก็เลย
อืม ก็เลย สิห่อเมือ
ครับผม
สิไปสู่ผัวกินค่ะ
อืม
เอาขอบคุณ
แบ่งไว้ให้ลูกนำค่ะ
เออ เอาน้ำแดงเอาไปนำแน่นั่นแพ็กนั่นน่ะ
ขอบ ขอบคุณ แม่น้องลิต้านะครับมา
ค่ะ
ค่ะ
แบ่งปันแนวทางนะครับผม
ขอบคุณค่
ค่ะ
ครับ ขอบคุณคร
ะ
ค่ะ
ับ
ค่ะสาธุ
เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ.